เออมันก็มีแปลกนะแต่แต่ว่าคนที่จังหวัดที่มีก๊าซเยอะกลับไม่ติดกัน
ก็อยู่สุโขทัยมาขี่มาเติมพิโลกเขาก็ยังคุ้มอะครับ
<laughs> อ่า ก็ถือได้ว่าเรายังไงยังยังไงก็ยังประหยัดไปขาหนึ่ง นะครับถ้าเราไปเที่ยวต่างเมืองก็ถือได้ว่ามีให้เติมอยู่ทั่วๆไปนะครับ
ต้อง ครับ
ครับ รถคันอ่าคุณพี่ใช้เคยใช้ก๊าซแล้วกี่คันครับสำหรับในรถเบนซินนะครับ
สามคันครับ
แล้วมีความรู้สึกในการกลัว กลัวระเบิดหรือกลัวไฟไหม้เหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขารู้สึกไหมครับ
ผมผมไม่กลัวแล้วครับขนาดถังหุงต้มผมยังต่อสามทางได้เลย
มีมี ฮะก็ก็ถือว่าเราเราคิดซะว่าเหมือนกับอยู่ในบ้านเปรียบเทียบกันได้ไหมครับในบ้านเราก็มีถังแก๊สอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
สุภาพบุรุษที่สูบบุหรี่ก็จ่อกับปากก็ไม่เห็นระเบิดนะครับ
อ่า อ่านั่นแหละเห็นไหมฮะในใน ในบ้านเราใช่ไหมครับก็มีแก๊ส แอล พี จี เหมือนกันแต่ไม่ แต่แต่ว่าแต่ว่ามีประกายไฟในหัวเตานะ
ครับ
แต่ติดในรถยนต์ไม่มีประกายไฟในหัวเตาทำไมกลัวกันจัง <laughs> เอามาเอาไฟแช็กมาจุดกับปากยังไม่กลัวระเบิดใส่ปากเลยนะเออบางทีเราก็ต้องคิดแบบคิดแบบมีเหตุและผลนะ
ไม่กลัว ครับ
ว่าเออมันมันตรงไหนมันได้มันเสียนะครับเพราะว่าการใช้พลังงานนั้นนะครับนอกเหนือจากทำให้เศรษฐกิจในครัวเรือนเราดีขึ้นแล้วยังเป็นการตอบสนองวาระแห่งชาตินะครับซึ่งใน ประเทศสังคม ทั่วโลกนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่ไม่หลอกตัวเองนะครับ ที่ยังต้องการที่จะแอคอาร์ตกันในสังคมนะครับก็ผมเชื่อได้ว่าถ้าประชาชนของทุกๆชาตินะครับร่วมด้วยช่วยกันในการใช้พลังงานทดแทนประเทศเหล่านั้นก็จะ มั่งคั่งอย่างแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่น ใน ประเทศ บราซิลหรืออาร์เจนตินานะครับซึ่งก็เคยเป็นประเทศที่ ด้อยทางด้านเศรษฐกิจมาก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้พลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็น ไบโอดีเซลหรือว่าแก๊สโซฮอล์นะครับ หรือว่าเป็น เอ็น จี วี นะครับก็ถือได้ว่าได้ใช้พลังงานทดแทนก็ถือว่าในประเทศก็ไม่ขาดดุลการค้านะครับก็ทำให้ประเทศฟื้นตัวได้ไวนะครับ ก็ประเทศเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็ เปิดใจกันสักนิดนึงนะครับในการพิจารณา พิสูจน์หาข้อเท็จจริงว่าในระบบนี้ ใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ จะเป็นการสอบถาม เพื่อนฝูงที่ใช้กัน นะครับหรือ คุณพี่ท่านนี้ในแถบภาคเหนือนะครับก็ยินดีนะครับที่ท่านก็ ยอม ยอม เปิดตัวและให้โอกาสนะครับในทุกในทุกท่านที่จะ ไปสอบถามกันว่า ใช้ได้ดีขนาดไหนจริงหรือไม่นะครับและก็วิดีโอที่เราได้บันทึกนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกันนะครับถ้า เอ็น จี วี ติดตั้งไม่ดีแน่นอน ท่านเจ้าของรถนี้ก็คงจะเผาเราเละนะครับเพราะว่าเราได้ให้เบอร์กันใน YouTube แล้วนะครับถ้าเกิดดีนะครับ คุณพี่ท่านนี้ก็คงจะเชียร์เราอย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้อง
ครับเราก็ค้าขายกันอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการหลอกลวงกันนะครับ เราทำคลิปวิดีโอนี้กัน มากกว่าห้าร้อยคลิปวิดีโอนะครับในการ ทำแบบตามวาระโอกาสเพราะว่าบางครั้งก็เราก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าลูกค้าเราติดไป สามพัน กว่าราย เราก็ไม่สามารถที่จะบันทึกได้ทุกคนและก็บางคันก็ซ้ำกันนะครับ บางทีซ้ำแล้วไม่มีประเด็นอะไรเราบางทีเราก็ไม่ได้บันทึกนะครับ อย่างเช่นบริษัทหน่วยงานอย่างเช่นพิซซ่าเนี่ยติดไปเป็นหลายสิบคันหลายร้อยคันนะครับ นะครับก็เราก็ เนื่องจากเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับเราก็ไม่มีประเด็นอะไรที่จะมาทำคลิปเราก็ไม่ได้ทำคลิป มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็ถือได้ว่า อันไหนที่เรามองแล้วนะครับเป็นประโยชน์กับ มวลชนนะครับ เราก็จะมาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอเรานั้นนะครับ บางทีเราก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยอินเตอร์นะครับอย่างเช่นต่างชาติ เข้ามาดูนะครับจาก การแท็ก หัวข้อนะครับ แล้วก็ ทางฝรั่งเขาก็เข้ามาดูใน อัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์หลายๆท่านก็งงแล้วก็ได้โทรมาติดต่อสอบถามแล้วก็ บินเข้ามาพิสูจน์กันมาก็หลายรายแล้วนะครับในกลุ่ม Trans-European ในแถบประเทศ ทางยุโรปนะครับ และทางออสเตรเลียนะครับก็ระวังอย่างยิ่งนะครับเราก็จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนา product ให้ก้าวล้ำ นำยุคเพื่อตอบสนองกับเทคโนโลยีใหม่ที่รถยนต์ในยุคใหม่พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องในกลุ่ม common rail นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ในแถบยุโรปก็ใช้กันถึงยูโรซิกกันแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเราต้องพัฒนาไล่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับเป็นยังไงครับขับมาครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้แล้วมั้งครับ
ครับ
ยังหาข้อผิดทาง เอ็น จี วี Development
ครับ
ได้ได้บ้างไหมครับ เห็นไหมครับไฟ
อ่ายังยัง
ไฟแดงขึ้นเห็นไหมครับไฟแดงขึ้นเห็นไหมไฟแดงโล่เลยนั่นหมายความว่าขณะนี้น้ำมันหยุดจ่ายแก๊สหยุดจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนถึงไฟแดงให้ไฟแดงโล่แบบนี้เลยนะ
ครับ
นั่นหมายความว่า หยุดจ่ายทั้งดีเซลหยุดจ่ายทั้งแก๊ส